รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับแขนะฮะและเจอกันอีกแล้วในรายการพอดีนะฮะรายการนะฮะที่จะพาไปหานะฮะบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจนะฮะแล้วใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนคุณผู้ชมว่ามาปกติแล้วชีวิตเราทุกวันเนี้ยคนปกติแบบเราเนี่ยใช้ชีวิตกันยากลำบากมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการงานที่หายากโอ้โหการใช้ชีวิตประจำวัน แต่คุณผู้ชมเคยลองคิดไหมคนที่เขามีความพิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเฮ้ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วมันจะมีไหมโอกาสที่เขาจะได้ออกไปใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนเราอะปกติอะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ย มันมีคุณผู้ชมแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเขากันอยากรู้แล้วใช่ไหม ตามมาครับ นี่สาบานเลยนะว่าไม่รู้บ้านหลังไหนทีมงานอะเขาไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้บอกมันก็เลยไม่รู้เลยต้องแบบว่ามาเดาหากันเอาอย่างเงี้ยเอ๊ะหลังนี้ไม่น่าจะใช่นะ ไหนดูซิเอ๊ะ หลังนี้หรือเปล่าไม่น่าจะใช่เนี่ยไม่รู้จริงๆเลยว่าบ้านหลังไหนเนี่ยอ๋อแล้วจะหาน้องก็ถูกไหมเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีค่ะคุณแม่ ตายแล้วไม่รู้จริงๆเลยนะ หนูมาตามหาน้องที่ชื่อว่าเจเจ
อ๋อค่ะ
น้องผู้สร้างแรงบันดาลใจคุณแม่ใช่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะลูกของคุณแม่
อ้าวน้องอยู่ไหมครับตอนนี้
อยู่ค่ะกำลังแต่งตัวจะไปทำงานค่ะ
อ้าวโอเค
เชิญเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะน้องกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะเชิญเชิญนั่ง
ตัวไหนดีเนี่ย
ตอนไหนก็ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้คุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตถามบ้านนี้อยู่กี่คนเนี่ย
3-4 คนค่ะสี่คนค่ะ
3-4 คนอ๋อโอเคครับแขเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าน้องเนี่ยก็คือเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รบกวนคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะน้องเป็นเด็กพิเศษคลอดก่อนกำหนดนะคะ
ฮะ
ก็1,200แล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตาเรื่องการได้ยินแล้วก็เป็นออทิสติกเขาเรียกว่าพิการซ้ำซ้อนนะคะคุณหมอดูแลเรื่องพัฒนาการแล้วก็ที่โรงเรียน
อืม อืม
สาธิตเราเอาอุทิศของราชภัฏสวนดุสิตนะคะ
ฮะ
เป็นคุณครูทุกคนก็ช่วยกันเขามีเด็กพิเศษเรียนรวมกับเด็กปกติแต่ว่าเขาจะพูดช้าจะใช้เขียนมากกว่า
อ๋อ พูดช้า อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ชอบภาษาอังกฤษชอบค่ะที่จะพูดภาษาอังกฤษมากกว่าย้ายตามคุณครูภาษาอังกฤษไปห้องนู้นห้องนี้
ชอบภาษาอังกฤษ อ๋ออย่างที่บอกพอน้องเป็นออทิสติกใช่ไหมคุณแม่แล้วออกไปทำงานได้แล้วเหรอฮะ
ค่ะ เริ่มฝึกอะค่ะพอดีมีเพื่อนๆในกลุ่มคุณแม่ออทิสติกอะแนะนำ
ฮะ
ไปที่ 60 plus ของกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะเขามีการเปิดสอนเป็นเรื่องการโรงแรมเป็นบาริสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อน้องเนี่ยไปฝึกเบเกอรี่ใช่ไหมคุณแม่แสดงว่าตอนนี้ทุกวันเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่หรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะที่ร้านเบเกอรี่เนี่ยจะมีแผนกชงกาแฟเป็นบาริสต้าด้วยพอดีคุณสุนทรผู้จัดการให้น้องไปชงกาแฟก็พอดีทางปตท.
ฮะ
for Chance เนี่ยต้องการพนักงานคุณสุนทรก็เลยส่งให้ไปคัดเลือกค่ะ น้องก็เลยได้รับการคัดเลือก
อ๋อ แสดงว่าน้องตอนนี้คือทำงานอยู่ที่ Amazon for Chance นั่นเองนะฮะแล้วเป็นไงคุณแม่ตื่นเต้นไหม
ค่ะค่ะ ดีใจค่ะตื่นเต้น
เออแล้วน้องมีกลับมาเล่าบ้างไหมว่าโอ๊ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยนู่นนี่นั่น
<laughs> ค่ะ ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะชอบทุกวันวันนี้พี่ชื่นชมผมคนนั้นชื่นชมเขาก็จะมาดีใจของเขาทุกวันนะคะ
ฮะ ครับแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างฮะว่าเฮ้ยลูกเราเนี่ยสามารถออกเฮ้ยไปทำงานแล้วใช้ชีวิตปกติได้คุณแม่รู้สึกไงบ้างเนี่ย
ก็ดีใจค่ะไม่ว่าใครๆที่รู้จักเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรเห็นเนี่ยทุกคนก็บอกโอ๊ยดีใจดีใจด้วยว่าเขาไปทำได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หายเหนื่อยนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าน้องเจเจตอนนี้เตรียมตัวพร้อมหรือยังเพราะว่าเดี๋ยววันนี้แขจะพาน้องเนี่ยไปส่งที่ทำงานเองเจเจ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไปทำงานหรือยัง
ก็ขอ
พร้อม
พร้อม
ชงกาแฟให้หน่อยได้ไหมวันนี้
ตกตาหมดเลย
200แก้วไหวไหม200แก้วไหวไหม
ก
ได้ไหม็
เขา ให้ผมชงกาแฟในส่วน ลูกค้าน้อย
อ๋อ โอเค ถ้าลูกค้าเยอะ รอไปก่อนนะ <laughs> นะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยป่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันขออนุญาตนะคุณแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปส่งน้องทำงานก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะไปลูกไป
วันนี้ครับเจเจพี่แขเนี่ยจะไปส่งเจเจไปทำงาน
ครับ
แล้วที่ทำงานเจเจอยู่ที่ไหนครับ
ที่ร้าน คาเฟ่อเมซอน
ครับ
สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ใน
อ๋อ
โซนออฟฟิศชั้น 3
อ๋อที่ Amazon Central World Zone Office ชั้น 3ก่อนหน้านี้เจเจไปเรียนทำเบเกอรี่ใช่ไหมครับ
ผมเคยฝึกอบรม
ครับ
โครงการ โรงแรม ของ ศูนย์พัฒนาฝึกอบรมของคนพิการแห่งเอเชียแปซิฟิก
อ๋อ
ของ กระทรวง พัฒนาสังคม ผมได้ไปเรียนชงกาแฟที่ร้าน60 พัท ของยาไม้ ตติ พระเอก ที่คริส โตเฟอร์เคยถูก ประสบอุบัติเหตุทาง รถยนต์มาก่อน ช่วยเหลือ งาน ขนม ให้คนพิการ
อืม
ที่ร้านขบพัน
ครับ
ก็ผมจัด แพ็ก
ฮะ
กล่องขนมปัง
อ๋อตัดแผ่นรองขนมปัง
และชงกาแฟ ด้วย
ชงกาแฟด้วยยากไหมชงกาแฟ
ก็ ยากนิดหน่อย
นะฮะ
ไม่มาก
แต่ว่าเก่งอ่ะจำสูตรได้ด้วยอ่ะ
นะครับค่อนข้างแม่น
ดีเลย นะฮะเดี๋ยวเรานะฮะจะไปที่ทำงานของน้องเจเจกันนะฮะที่ Amazon for Change นะฮะตรง Central World นะฮะซึ่งสถานที่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ เขาเป็นสถานที่ที่ให้โอกาสนะฮะแก่ผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะฮะได้เนี่ยช่วยเหลือตัวเองในการประกอบอาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ได้เจอแค่น้องเจเจคนเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมีน้องๆอีกหลายคนด้วยที่เราจะไปเจอวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าการทำงานของน้องๆเนี่ยเขาเป็นยังไงเฮ้ยเขาจะทำได้จริงเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คาเฟ่ Amazon for Change เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของร้านคาเฟ่ Amazon ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างธุรกิจคาเฟ่ Amazon ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR กับบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินงานทางด้านวิสาหกิจเพื่อสังคมให้กับกลุ่มปตท.โดยมีแนวคิดในการนำร้านคาเฟ่ Amazon ที่ประสบความสำเร็จในด้านดำเนินธุรกิจร้านกาแฟมาสร้างคุณค่าและช่วยลดช่องว่างระหว่างสังคมให้ผู้ที่ขาดโอกาสทางสังคมในกลุ่มต่างๆได้มีการพัฒนาความสามารถและสร้างรายได้ผ่านร้านคาเฟ่อเมซอนซึ่งถือเป็นการสร้างโอกาสเสริมพลังให้สังคมอีกช่องทางหนึ่งโดยผลักดันและสนับสนุนให้บุคคลเหล่านั้นมีศักยภาพเพิ่มขึ้นจนสามารถเป็นทรัพยากรที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมถือเป็นการเพิ่มพื้นที่ลดช่องว่างสร้างโอกาสให้สังคมซึ่งมีทั้งผู้พิการทางการได้ยินกลุ่มผู้สูงวัยและล่าสุดได้ขยายไปสู่กลุ่มผู้พิการทหารผ่านศึกและครอบครัวอีกด้วยสำหรับสาขาร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน for Change สาขา The Office at Central World เกิดจากความร่วมมือของบริษัทอโกด้าจำกัดบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดโดยสาขานี้นับเป็นสาขาที่ 10 จากทั้งหมด 12 สาขาที่ได้พัฒนาทักษะอาชีพเสริมสร้างรายได้และเปิดโอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาสให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้และเป็นการขยายผลลัพธ์ทางสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
โอ้โหโดนน้องทิ้งไปละถามว่าทิ้งไปไหนพอเขามาถึงที่ร้านปุ๊บน้องเจเจนะเขาก็รีบไปแบบเตรียมตัวนะฮะเพื่อที่จะพร้อมทำงานนะฮะและตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่นะฮะคาเฟ่ Amazon for Chance นะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟนะฮะที่ก็เปิดให้สำหรับผู้พิการและด้อยโอกาสนะฮะได้เขาเรียกว่ามาใช้ชีวิตนะแล้วก็ทำงานนะฮะแล้วก็พึ่งพาตัวเองนะฮะแล้วก็เจเจอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเฮ้ยพอมาถึงร้านปุ๊บเนี่ยเจเจเขาทำอะไรบ้างแล้วเขาต้องเตรียมตัวยังไงนะฮะ นี่ มาถึงที่ทำงานปุ๊บต้องทำอะไรก่อนอย่างแรก
ผมก็ ล้างของเตรียมตัวชง กาแฟ กดน้ำร้อน
เตรียมตัวมาถึงปุ๊บนะฮะน้องก็จะต้องเปลี่ยนผ้ากันเปื้อนแล้วก็เตรียมตัวเนี่ยล้างของล้างอุปกรณ์ตัวเองเพื่อที่จะชงกาแฟแล้วก็เตรียมแบบว่าเฮ้ยน้ำร้อนไว้ให้พร้อมนะฮะซึ่งเดี๋ยวพี่ให้เจเจทำงานก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปสั่งกาแฟข้างหน้าก่อน ที่นี่อย่างที่บอกนะฮะเขาเปิดโอกาสนะให้สำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเพราะฉะนั้นเราจะมาสั่งกาแฟที่นี่ทั้งทีอ่ะเราจะสั่งยังไง นี่ วิธีสั่งง่ายๆคุณค่ะคุณแค่มาดูป้ายนะฮะสำหรับอาใครอย่างแขชอบกินลาเต้ แล้วก็จะมีให้เลือกนะฮะเย็นปั่นร้อนก็คือถ้าเย็นก็จะอย่างนี้หนาวถ้าปั่นก็เขย่าอย่างนี้ส่วนร้อนก็คืออันนี้นะฮะเสร็จแล้วก็มีระดับเลเวลความหวานก็คือ ถ้าไม่หวานก็จะเป็น ไม่หวานแล้วก็เพิ่มหวานนี่เสร็จแล้วก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ส่วนนี้คือหวานน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นสูตรของแขก็คือดู อ่ะไปทายกันว่าสั่งอะไร สวัสดีครับ เลิศ ง่ายกว่าพูดได้ซ้ำบางทีมาถึงปุ๊บ นี่ อันไหนเอ่ยของพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
คาปูปังครับ อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดในโลก
ให้คนนี้พูดสิคนนี้เล่าว่าเป็นคนกินนี่ อร่อยอร่อยไม่เถียงคะแนนเต็ม10เอาไปเลย20 เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่แนตตี้นะฮะผู้จัดการร้านกาแฟนะฮะคาเฟ่อเมซอนนะฮะ for Chance นะฮะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
รบกวนพี่แนตตี้เล่าหน่อยว่าเฮ้ยน้องๆที่มาทำงานที่ตรงนี้พี่แนตตี้มีทั้งผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสมีแบบไหนบ้างครับพี่แนตตี้
ใช่ค่ะ ค่ะทางสาขาของหนูนะคะจะมี3คนค่ะจะมีผู้พิการทางการได้ยิน2คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีน้องเจเจที่เป็นออทิสติกรวมด้วย
ค่ะ ที่บอกว่ามีผู้พิการทางการได้ยินคือเขาไม่ได้ยินเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยินเลยต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร
อ๋อแล้วเป็นไงฮะยากลำบากไหมพี่ในการแบบว่าเฮ้ยจะรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงแรกๆก็ค่อนข้างยากค่ะแต่ว่าเรามีบริษัทของ Agoda ค่ะมาร่วมด้วยก็คือก็จะมีมาเรียนหน้าร้านนะคะเป็นภาษามือสั่งเครื่องดื่มเป็นภาษามือ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ก็แรกๆก็ค่อนข้างยากเนื่องจากแบบว่าไม่มีพื้นฐานอะไรเลยพอเริ่มสักเดือน2เดือนเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จากลูกค้าที่ทานเครื่องดื่มเป็นประจำเนี้ยค่ะก็สามารถสั่งด้วยตัวเองได้
มาถึงก็
ใช่ค่ะใช่ ใช
อ่าเห็นปะน้องๆแต่ละคนเนี่ยต้องมีหน้าที่อะไรบ้างในร้าน
่ ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำเป็นหมดเลยค่ะใช่
จริงเหรอ
ใช
ก็เอาจริงๆนะก็เหมือนพนักงานปกติทั่วไปแหละก็คือมาถึงต้องทำเป็นหมดทุกอย่าง
่ ใช่เหมือน ใช่
เป็นยังไงบ้างพี่ว่าปกติแล้วบางทีการทำงานของเราอาจจะสะดวกสบายขึ้นเมื่อเราทำงานกับคนที่เขาไม่มีแบบว่าไม่พิการแล้วก็หรือว่าไม่มีแบบว่าปัญหาอย่างเงี้ย
ก็สนุกนะคะพูดถึงว่าทำงานร่วมกับพวกพี่ๆอะเราเหมือนได้เปิดโลกของเขาอะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับคนพิการเลยเงี้ยเราก็แบบว่างๆมานั่งนั่งคุยกันแชร์ความ
อืม
แบบโลกของเขากับโลกของเราเงี้ยมันแตกต่างกันก็ได้รู้จักเขาอีกมุมหนึ่งอะค่ะ
อืม เออ
ก็มีความสุขค่ะได้เห็นเขาคือเขาถ้าเกิดเขาไม่มีตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาทำงานได้มีงานได้มีเงินมีแบบ
ค่ะ
สิ่งที่เขาอยากมีอะค่ะใช่ตรงเนี้ยก็เหมือนเติมเต็มให้เขา
ค่ะ แล้ว แล้วน้องๆเป็นยังไงบ้างอ่ะหลังจากที่เข้ามาแรกๆเนี่ยอยู่ที่ศรีนครินทร์ก่อน แล้วพัฒนาการเนี่ยเออเออเออ
อ๋อ
เออโดนโดนเออโดนโดนโดนเอางงศรีนครินทร์มายังไงเนาะ
อุ๊ยเดี๋ยว หนูกำลังคิดว่าตอนแรก เออใช่
เออ
ตามไม่ทันเลยอะ
พัฒนาการของน้องๆเนี่ยอย่างเจเจอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนแรกๆกับทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็เก่งค่ะเพราะว่าอย่างถ้าสถานการณ์ปกติไม่มีโควิดเนี่ยน้องแทบจะไม่ได้ชงเลยเพราะว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ขายดีมากๆใช่น้องก็จะอยู่แบบว่าโซนล้างแก้วตักน้ำแข็งเนี้ย
อ๋อ อืม
แต่ว่าช่วงเนี้ยคือลูกค้าก็ค่อนข้างน้อยน้องก็จะได้มีโอกาสมาชงมาเข้าเครื่องนี้จะได้ทำทุกอย่าง
เนาะ
น้องก็ชอบมีความสุขอยากชงครับวันนี้ผมชงได้10แก้วครับมีนู่นนี่นั่นแต่ความจำดีมาก
ใช่ไหมพี่ความจำเป็นเลิศจุดเด่นของแต่ละคนมีไหมพี่
ใช่ จุดเด่นมีค่ะอย่างน้องเจเจก็เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับภาษา
นะ
ชอบคุยกับลูกค้าที่เป็นต่างชาติ
อืม
ชอบ ถ้าออกออเดอร์นี่คือยืนอยู่อย่างนั้นนะคะ
ยืนยัน
ยืนคุยคุยคุยก็ปล่อยให้พี่ทำเนี่ยต้องเรียกเจ๊เจ๊มาชอบ
พูดเก่งไหม
พูดเก่ง
ใช่ไหม
ว่างๆเนี่ยโทรศัพท์กดฟังละกดพิมพ์ฟังใช่
รอ เห็นไหมแล้วพี่ที่มี จุดเด่นของคนที่
ทาง ผู้พิการทางการได้ยิน
พิการทางการได้ยินแล้ว
ก็จะเป็นพี่กุ๊กค่ะพี่กุ๊กก็พี่เขาจะค่อนข้างเรียบร้อย
พี่กุ๊ก ฮะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็ตรงต่อเวลาแล้วก็มีระเบียบ
ตายละ โทษนะคะอายมาก เอ้ยพูดซะแขอายเลยพอพวกเขาได้รับโอกาสตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการ ก็คือเหมือน enjoy กับโอกาสตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาเลยมีความรับผิดชอบต่องานค่อนข้างสูงใช่ไหม
ใช่ ใช่จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้คือเราก็ถามว่าไหวไหมช่วงที่แรกๆเข้ามาไหวไหมไกลนะอะไรเงี้ยเขาจะแบบไหวสู้เพราะว่าจากที่เขาทำงานที่เก่าเนี่ยเงินเดือนค่อนข้างน้อย
อืม อืม
แต่เขาไม่ได้โอกาสตรงเนี้ยเขาแบบ สู้เห็นเงินแล้วเขาสู้เขาไหวแบบไหวใจเขาสู้
อืม ใช่ไหมฮะเพ่ราะเรายังสังเกตเห็นอะเจเจมาถึงปุ๊บโอ้โหทุกอย่างเข้าตาม
ใช
step ล็อกเลย
ใช่
มาถึงเปลี่ยนชุดปุ้ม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 รู้หน้าที่ความรับผิดชอบสูงมากแต่ตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่
อยากเจอพี่กุ๊กจังเลยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยว่าเอ้ยแขจะสื่อสารกับพี่กุ๊กยังไงอะไรเงี้ยแต่อาจจะต้องรบกวนขอพี่นัตตี้คอยช่วยหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กับพี่กุ๊กกิ๊กแล้วนะฮะตอนนี้งั้นขออนุญาตถามก่อนพี่กุ๊กก่อนที่พี่กุ๊กจะมาทำงานที่เนี้ยพี่กุ๊กทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ลาย60 ปัด
ทำร้าน60พัทค่ะที่เป็นร้านขนมที่ส่งเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ
PCD
ค่ะ APCD ช่วย
ไอซิปิ
อื
ค่ะ
ม ครับ
ช่วยคนพิการที่
ช่วยคนพิการที่ทำ
การ
สอ
ใช่ฝึกสอน
จากตัวกับ จับได้
อืมค่ะ
ปาอยู่ จบปะ
ทำขนมปัง
ทำขนมปัง
ใช่ในร้าน60พัททำกาแฟ
อืม
ไปซื้อ รับของ
รับของนับของเช็คสต็อกอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะรับของนับของ อ๋อ
ก็คือ
เตอร์ กับตัว
ทำทุกอย่างช่วยทุกอย่างในนั้น
แนะนำ
ตามคำแนะนำ
ตามคำแนะนำ
ค่ะ
ครับ พี่กุ๊กฮะทำงานที่นี่นานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้ว
เท่าไหร่อันนี้คือเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เจ็ด
กี่ปี2 ปี
เจ็ด เจ็ด
กี่ปีเอ่ย
แปด
8 เดือน
8 เดือนอุ้ยนานแล้วนะยากไหมรับออเดอร์ลูกค้า
ใช่ ไม่รู้
ไปจา
ไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่
พัฒนา
อ๋อ
ดู
อ๋อดู
ใช่อย่างเมื่อก่อนที่ไม่มีโควิดเนี่ยค่ะก็คือไม่มีการใส่แมส
จบแล้ว
ฮะ
พวกพี่ๆทางผู้พิการทางการได้ยินอ่ะเขาจะใช้การอ่านปากจับคำ
อืมอ๋อดีใจไหมได้ทำงานที่นี่
ใจที่มาจาก
ดีใจ
อ๋อดีใจมีงาน
มีงานทำ
ต่อ
ทำ
ปี
ต่อ2 ปี
ต่อ
อืม
ใส่อัพ ไม่ได้
อยากทำไม่อยากทำที่อื่นอยากทำที่นี่อยากช่วยที่นี่ดีใจมาก
อยากเยอะได้ ใจต่อ แบบเยอะๆที่
ดีชีวิตดีขึ้นมาทำงานที่นี่ ชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนไหมมาทำงานที่นี่
ใจมา
ดีใจมาก
ชีวิตดีขึ้น
ชีวิตดีขึ้น
ขอบคุณจ้า
พี่กุ๊กขอบคุณมากที่ช่วยทำงาน
แต่ คือไป
เปิดใหม่
กับแต่ตุ๊กตา
ทำงานพัฒนาดีๆขึ้นต่อ
ต่อ
ตลอด
เตา
ชีวิตเท่าชีวิต
สายตา
บาริสต้าค่ะ
เดิน ไป
ร้านกาแฟ รักค่ะ
ใช่
ตุ๊กตา
ขอบคุณค่ะ
อืม จริงๆอ่ะอันนี้ก็ร้องไห้นะร้องไห้ไม่ใช่อะไรหรอกร้องไห้กับความสุข ที่พอได้ยินพี่กุ๊กว่าพี่กุ๊กมีความสุข
ใช่
มันเป็นน้ำตาที่เราเราก็มีความสุขมันตื้นตันเนาะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไม่ขี้เกียจละ <laughs> บอกตัวเองจะไม่ขี้เกียจแล้วจะขยัน ทำงานละอยากทราบนิยามคำว่าพอดี ในแบบของพี่กุ๊กนะ
ไปจะกับแต่ จะ
ตั้งใจทำงานอยู่แล้วโอเค
แต่จะตก
ยาก
ตกตึกตา
บ อกขั้นตอน
เป็นไง
ทำไง
รับโป
สอน
อืม
ปัญหาไปติดต่อ
ปัญหาไม่มีไม่ต้องโอเค
โอเค ตัดไป
ทำไปเรื่อยๆก็คือเหมือนอดทนตั้งใจ
อืม ก็คือเออ ใช่ความอดทนความขยันแล้วก็คือความตั้งใจนั่นเอง
ใช่ ก็คืออย่างคนพิการนะเขาก็จะไม่มีคำว่าอย่างคนปกติทั่วไปอะทำไม่ได้
อืม
ลาออกจบหางานใหม่
ฮะ
แต่อย่างเขาอะมันโอกาสที่มันจะมาเปิดรับเขาอะมันไม่มีอะ
อืม
เขาก็ต้องแบบอดทนฝึกทำไม่ได้มันมีอยู่แค่นี้
พอใจที่จะอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่แล้วก็ทำทุกอย่างที่นี่ให้เป็นคำว่าพอดี
ค่ะ ค่ะ พอดีใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยพี่กุ๊กนะฮะวันนี้ขอขอบคุณพี่กุ๊กมากแล้วก็ขอขอบคุณพี่แม็กซี่มากเลยนะฮะที่มาแชร์ความพอดีนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแบบฉบับของเจเจแล้วก็พี่กุ๊กให้กับเราแล้วก็คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ก็รู้สึก happy
ค่ะ
ใช่ค่ะที่แบบให้โอกาสกับคนที่แบบผู้พิการทางด้านการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ภาษามือแทนแล้วก็แบบมีรูปภาพประกอบมันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูว่าดีนะคะเพราะว่าน้องเขาจะได้เรียนรู้ด้วยมีรายได้ด้วย
อืม ค่ะ
ตอนแรกเราไม่เคยทำงานกับคนพวกนี้มาก่อนเนี้ยค่ะตอนแรกนึกว่าเขาจะทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาทำได้มากกว่าที่เราคิดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถทำได้เหมือนเราค่ะ
ใช่เพียงแค่ถ้ามีโอกาสนะให้เขาได้โชว์ศักยภาพเขาทำได้แน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยนะฮะว่าดีใจแทนทุกคนจริงๆฮะถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้สามารถพึ่งพาตัวเองได้มีรายได้โดยไม่ต้องตกเป็นภาระของสังคมไม่เพียงคาเฟ่ Amazon for Chance นะฮะยังมีร้าน 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่ให้โอกาสผู้ด้อยโอกาสเหมือนกันโดยการฝึกอาชีพนะฮะที่สามารถมีรายได้และพึ่งพาตัวเองได้นะฮะซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อช่วยสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายและออทิสติกเนี่ยได้เข้ามาทำงานนะฮะโดยความพิเศษของคาเฟ่แห่งนี้นะฮะเป็นที่รวมตัวกันของผู้พิการทุกประเภทอายุตั้งแต่ 17 ถึง 65 ปีทั้งผู้พิการทางร่างกายด้านการมองเห็นด้านการได้ยินด้านความบกพร่องทางจิตออทิสติกสติปัญญาและการเรียนรู้โดยที่นี่นะฮะไม่ได้จำกัดว่าจะเปิดรับผู้พิการประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่จะได้เข้ามาฝึกการทำกาแฟขนมปังก่อนที่จะส่งต่อไปทำงานประจำยังร้านคาเฟ่ Amazon for Chance สาขาต่างๆนะฮะที่ต้องการคนและสะดวกต่อการเดินทางของผู้ที่จะไปประจำตำแหน่งนั้นๆต่อไปนะฮะซึ่งโครงการนี้ช่วยเยียวยาคนพิการโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้สึกตัวหลายๆคนที่ได้เข้ามาฝึกงานที่คาเฟ่ทำงานอย่างมีความสุขได้พบพูดคุยกับลูกค้าจนลืมไปเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพิการหรือมีข้อบกพร่องทางร่างกายนั่นเองฮะ โอ้โห เป็นยังไงคุณผู้ชมวันนี้สำหรับแขนะ แขต้องบอกว่าตื้นตันแล้วก็มีความสุขมากๆนะฮะ มันเป็นอะไรที่พอดีมากเลยนะ พอดีที่แขมาได้เห็นโครงการดีๆแบบนี้ แล้วก็พอดีนะฮะที่ได้มาเจอนะฮะพี่ๆน้องๆนะที่ทำงานอยู่ที่นี่นะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะฮะอันนี้ต้องขอบอกเลยว่าสุดยอดมากเป็นพลังบวกที่ดีนะฮะในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวแขเองหรือว่าคุณผู้ชมนะฮะที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้นะฮะหรือว่าบ้านใครนะฮะที่รู้สึกว่ามีคนพิการอยู่ในบ้าน หรือว่าคนที่ด้อยโอกาสอยู่ในบ้านนะฮะแขคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะฮะรับชมนะฮะดูกันนะฮะแล้วสามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะฮะวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะร้านกาแฟนะฮะ Cafe Amazon for Chance มากเลยนะฮะที่นะฮะได้มีโครงการดีๆแบบนี้นะฮะได้ให้โอกาสนะฮะแก่ผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะฮะให้ได้เขาเนี่ยได้มาทำงานได้มาใช้ชีวิตในสังคมนะฮะเพราะว่าตรงนี้นะฮะสามารถบอกเราและทำให้เราได้เห็นแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญนะฮะที่จะสามารถช่วยขับเคลื่อนสังคมของเราได้นะฮะโอ้โหทำรายการพอดีมาเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าแขเนี่ยก็ได้แบบว่าได้ไปเจอบุคคลที่สร้าง inspiration นะฮะแล้วก็ทำให้แขได้เห็นถึงความพอดีแล้ว คุณผู้ชมละฮะคุณมีคำว่าพอดีในแบบฉบับของคุณแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีติดตามรายการนี้ฮะและแขเชื่อว่าคุณจะได้อะไรจากคำว่าพอดีเยอะมากเลยนะฮะส่วนสำหรับวันนี้แขต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วยังไงมีโอกาสก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ทำงานที่ร้านอเมซอนได้เงินเดือน ที่ดี ได้งานทำที่ดีที่สุดของร้านอเมซอน ที่นี่ทำให้ ครอบครัวของผม ภูมิใจมากๆใน ชีวิต ของผม